นี่มันเข้าไม่ได้เลย
เข้าได้แล้วเข้าได้ยัง
เข้าแล้ว
เร็วเร็ว
เร็วเร็วจังเร็ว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  เร็ว
เป็นอะไร
เดี๋ยวทุบนะ
ใจเย็น
อยากไปแล้วอยากเล่นแล้ว
อยากเล่นแล้วอยากเล่นแล้ว
เข้าช้าจังเลย
ช้าจังเลย
ป๊ามันเข้าช้า
ช้าแล้ว
เอา มันเข้าช้า
เข้าช้า
หรอ
เออ
เออ
เอา โอ้ย เข้าช้า
เข้าช้าเลย
เอออย่ามองสิ
เข้าไม่ได้แน่
เข้ามาแน่
เข้า
ไม่ได้แหละ เข้าได้แหละ เข้า
ลงเลย
ลงเลย
ลงไม่มีคนไม่มีคนไม่มีคนลงไม่มีคน
ไม่มีคน
ได้กระเป๋า
ได้กระเป๋า ลงด้วยกันไม่กลัวหรอกแต่อีเอ๊ะเอ๊ะ
ด้วยกัน
ก็ลงตรงนี้ ลงด้วยกันไง เอา
เก็บปืน
ขอเก็บปืนก่อนนะ ได้
ไหนเนี่ย
แล้ว
เชื่อมยัง
เชื่อมใหม่ก่อน
เออนั่นแหละขึ้น เออ
เอา มันเชื่อมต่อไม่ได้
เดี๋ยวรอกันแป๊บนึง มันเชื่อมไม่ได้เลย
เชื่อมสิ
โอ้ มันยังปิงอยู่เลยโอ้ มันนี่
ดึง ดึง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  แต่มันเข้าช้า
ใช่ไหม
ใช่
เติมได้ยังเนี่ย โอ้เน็ตยังห่วยเนี่ย
ตกใจหมดเลย ไหนเพื่อนเราเบอร์ 4เก็บเลย
เอากระสุนคามา ยามาให้เราเลย ยามาให้เรา
เอา
ยามา
ไป
ยามาโอเค ให้ เออของแต่งด้วยนะน่ะเออหยิบของแต่งด้วยหยิบของแต่งด้วยของแต่งด้วย เออนั่นแหละปืนแรงมากๆเลย เชื่อมต่อใหม่สิเชื่อมต่อไอ้นั่นใหม่สิ เอาเร็วๆคุ้มกันให้ เยี่ยม
เดี๋ยวน้องนินเพิ่มต่อให้ก่อน
เออเชื่อมต่อใหม่เชื่อมต่อเออนั่นแหละเออดีมากดีมากเชื่อมแล้วเชื่อมแล้ว โอเคเชื่อมแล้วใช่ไหมไปได้เลย
เชื่อมแล้วอย่าพึ่งก่อน
เดินเลยเดินเลย โอเคได้ละ
เชื่อมแล้ว
เชื่อมไปแล้วเชื่อมไปแล้ว
เอ้า เราไม่ได้ปีก
อ๋อใช่ไหม
เราไปหาก่อน เราถึงจะได้ปีก
ไม่เกาะอะไรอ่ะ
เราได้มีเกาะแล้วนะ
เกาะยัง
มีเกาะแล้ว
อยู่ไหนเนาะ
นี่
หาไม่เจอกัน
นี่
มันยิงเรามา
สวย
มีคนมาข้างบน ระวังด้วยข้างบนนะครับเห็นหรือเปล่าไว้
ไม่เห็น
แล้วเห็นแล้ว แล้วหนึ่ง ข้างบนข้างบน ร้านระวังด้วย แล้วมันอยู่ข้างบนไว้ร้านมันอยู่ข้างบน
น้องอีมีวะ
มันเจ็บมันเจ็บหนักมากมันเจ็บหนักมากมันเจ็บหนักมากไว้ร้าย ไประวังมาโหลดระเบิดระเบิดไว้ร้าย ระวังระเบิด น็อกแล้ว สวย โหดจังครับ
น้องยังไม่มีปีกเลย จะไปเก็บปีกได้ยังไงเนี่ย
นี่เยอะแยะเลย
หมู่นี้จะมีไหมเนี่ย
นี่มีปีกเหมือนกัน
น้องยังไม่มี แต่น้องยังไม่ ของแต่ง ของแต่งมาแล้ว
แต่งมาแล้ว
ป้าป้าไปเร็ว
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
วงมา
ลงไปเหรอ
วงมากับ
เดี๋ยวเก็บศพแป๊บนึงครับเดี๋ยวลงไปนะ
เพื่อเราไปไกลกว่านี้เลย
ศพหายครับ อ่ะกินไปไหนแล้ว
เพื่อนไปไกลเลย
ครับ
มานี่เร็ว เพื่อนเราถึงปะ
ไปเร็วไปเร็ววงกัดแล้ววง
เอา
มาวิ่งด้วยกันวิ่งด้วยกันเร็ว มาวิ่งกัน คิวแล้วเหรอ
ไม่หนึ่งเดียว
ไม่มีคิวแล้ว
เร็วๆไปอีกโถ
ใช่อุ้ยมีวัน
เข้าไป เข้า
เหี้ย
น้องมันอยู่ไกลแล้วนะ
ไปไหนนะ
โอ้โห น้องยังใกล้จะถึงแล้วเนี่ย ป๊าป๊าน้องยังใกล้จะถึงแล้ว ไม่หรอกน้องยังใกล้จะถึงจะถึงเพื่อนแล้ว ป๊าป๊ายังไม่ถึงเพื่อนหรอ น้องยังถึงแล้วนะ น้องยังวิ่งไวไง เพราะว่าน้องยังมี skill ใส่ใหม่ไง วิ่งเร็วน้องยังใส่ skill ใหม่อะ ปีก ดูไหนว่าปีก ปีก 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 ไหนว่าปีกเรา
ลอยแล้ว
จะลอย
มันมีสลิงนะ
แล้วที่บินอยู่ไหนเนี่ย
หาดู เดี๋ยวหาสลิงให้
ขอปีกขอปีก
อ๋อเหรอยังไม่ได้ทานยาสิครับยา เลือด ทานยา ปีกเราต้องชนะ หรือเปล่า หรือเปล่า
วิ่งเร็วไหมล่ะ
ฮะ
วิ่งเร็ว
เฮ้ยทำไมวิ่งเร็วกว่าป๊า หมวกนะครับ เมื่อกี้มาเร็วเลย มีตัว
เดี๋ยวน้องพี่เอาปืนนี่ไปยิง โอ้ แย่แล้ว ตัวเรา
ตัว
ที่สลิง นะ น้องโดนยิง
อยู่ไหน
น้องโดนยิงอยู่
ป้าเข้าเกมไม่ได้เออวะ
น้องยิงตายอยู่ตรงไกลเลย
ข้างล่างใช่ไหม
ใช่มันไม่ว่าง
หมดกระสุนแล้วป้าหมดกระสุนแล้วครับ
ไปเก็บศพทีมซาเล้งไง
ได้ไหม
ได้แต่ระวังด้วยนะ มันมีคนยิงแล้วนะเห็นไหมอยู่ข้างล่างโกสปาโกสปาเซโซสปา
วางกับมือเปิดสลิง
ไอ้เบอร์ 4อยู่ไหน มันเอาปีก
เอาเหรอ
อี
แล้วเขามีปีกเหรอเขามีสลิงเขามีเห็นไหมมีครับเติมยิงเติมสลิง
เอ้า
เขามีสลิงโดดจิ้วขึ้นข้างบน อยากได้ป่ะ
โอ้
มาดูว่าจะมีอะไรเอ้ามีปีกด้วย
มีบีกแล้วก็สลิง
เกินไป
โอ้ยน้องนิวอยากได้
อยากได้ใช่ไหมเอามา
โอ้
ป่า ได้แล้วนะออกแล้วนะ
โห น้องยังไม่สนใจเพื่อนเลย
ทำไม
ใช่ไหม มันเก็บปีกแล้วก็เชือกปืน
เออไม่แบ่งกันเลยเนาะ
เออไม่แบ่งให้เราใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ไม่แบ่งกัน
เออปะครับปะครับ
จะแบ่งแบบ ฮะ จานทีมน้องทีมแบ่งนะเฮ้ย อะไรอะไร
กด โอ้ได้
<laughs> จะแต่งเอา
กดตรงนู้นกดตรงนู้น
เนี่ย ไม่มีแล้ว
เอ้า
ไม่มีก็ไม่มีไม่มี
ปะฮะกด
นั่นแหละไม่เล่นก็เลยไม่ได้ไง
มันนี่ซีซั่นอยู่ตรงนี้นู่นไงเดี๋ยวนี่ ตรงนี้ เห็นไหมพ่อมี6 บาท
โอ้16 อัน นะครับ
เอาเพิ่มเข้าไปเหรอ
อยากได้
น้องอยากเอา
ทำให้หน่อย ตกลง
ได้หนึ่งทีมแล้ว
โอ้กระเป๋า
พอได้ กระเป๋าได้หนึ่งทีมแล้ว
ได้เหรอได้20นะ ไปเลยอยากได้รถ
ได้
ที่10 อันที่ เอาหมดแล้ว <laughs> หมดแล้ว
ไม่แบ่งเลย
นั่นแหละมันต้องไปเล่น
ได้กระเป๋ากับรถ อยากขับไหม
ไม่ไปจะไปเก็บคลิปแล้ว
มาเร็ว อยากได้หมุน
นี่แหละจะไปหาสลิงกระโดดไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไป
เหรอ
น้องยังเชิญอยู่นะ ป๊าป๊า
เออ โอเค
ไป แอนเมลเฮ้ย
แอนเมลเฮ้ยเฮ้ยดูดู
ดู เธอคือ
เธอคือเด็ก
เดส ปีดโอดีแต่จูเด
ปีโอดี จึงได้
ตุ้มระเบิดเลย
ตุ้มระเบิดเลย
เอ้า
นี่ไงอาตูนบอกว่าเก่งใน stream ไม่มีเสียงเตรียมจานทีมบอกว่าน้องทีมแบ่งนะ
เออใช่
เออใช่
ใช่ว่ะ
ใช่ว่ะ
เออใช่ว่ะเออ
เออใช่ว่ะเออ
ใช่
ใช่
มันใช
มัน่ใช่ว่ะเออมันชอบธีม
ว่ะเออมันชอบธีม stream
สตรีมไม่ใช่
เออใช่ โอ้
โอ้ย
ย
อะไรเป็นไงมาเนี่ย
กระโดดต่อยกระโดดต่อย
ภาพกระตุก
ไหนวะ
ไหนวะ
ภาพมันกระตุก
MKS
MKS
ครับผมเพราะว่า อ่า
เรื่องไวเลสเข้า
น้องนิมไปก่อนนะ
น้องนิมไปก่อนนะ
เรา เสร็จแล้ว
แล้ว
มึงไปเอาเงิน
มึงไปเอาเงินมาใส่มันเหนียว
ไม่แรง
ไม่แรง
เครื่องของ
เครื่องของ
ไม่แรง
ไม่แรง
มันได้เกรด
มันได้เกรดเดี๋ยวค่อยๆ
ค่อย
เดี๋ยวป้าน้อง
เต็ม
เดี๋ยวป้าน้องนิมไปแล้วนะ
นิมไปแล้วนะ ป๊าป้าน้องนิมไปก่อนนะ
เดี๋ยวป้าน้องนิมไปก่อนนะ
น้องนิมไปแล้วนะ
น้องนิมไปแล้วนะ
ขับ
ขับแมน
โคตรแรงอ่ะรถเนี่ย
โคตรแรงอ่ะรถเนี่ย
แมน แมนโคตรแรงเลย
โคตรแรงเลย
แมนรุนแรงไหมล่ะรถเนี่ย
รุนแรงไหมล่ะรถเนี่ย
โคตรแรงไหมล่ะไหม
โคตรแรงไหมล่ะไหม
เห็นไหมมันแรงไหม
ไหมมันแรงไหม
แรงไหมล่ะ
แรงไหมล่ะ
ป๊าป้าอยากขึ้นไหม
ป้าอยากขึ้นไหม
เข้ามาเร็วเข้ามาเร็วเดี๋ยว
เข้ามาเร็วเข้ามาเร็วเดี๋ยว
แล้ว
ปรับชื่อมันบังอ่ะปรับชื่อไว้ที่เดียวก็ได้
ได้
ได้
ปรับชื่อไปไว้ข้างล่าง ชื่อมันบังจะอ่านไม่เป็น
ไม่ชื่อ
เอาชื่อไว้ตรงนี้ เอานี่เอานี่ออก เอานี่ออก เอานี่เอาออก
เออ จะปรับเอา ชื่อไปไว้ข้างล่างดีกว่า
เออนั่นแหละ
เออนั่นแหละ
กระเป๋าเอาไว้ข้างบน
กระเป๋าเอาไว้ข้างบนที่
ได้
ได้
เดี๋ยวแป๊บนึงปรับก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงปรับก่อน ปรับ
แต่
กุสปากุสปาเกสุสปา
พอแล้ว
พอแล้ว
กระโดดเข้าโค
กระโดดเข้าโค กระโดดเข้าโค
โอ้มีสาวๆเยอะเลย
โอ้มีสาวๆเยอะเลย นี่เกิล นี่เกิลเป็นเดอ ใจ ดีเดอ แต่นี่เกิล เอ้ย เอ้ยยู ก็อันนี้เกิลเดี๋ยว
ป๊าตายแล้วเหรอ
ป้าตายแล้วเหรอ
ป๊าตายแล้วเหรอ
ป้าตายแล้วเหรอ
ตายดิ
ตายแล้วเข้าใหม่เหรอ โอเค ก็เดติ แม่ แม่ว่าทานที่เด็ก
น้องพิมพ์ลดเสียงลงอีกนิดนึงสิ ลดเสียงเกม ลดลงอีกลดลงอีก เอาเฮ้ยลดเกินอีกนิดนึง ไม่ขึ้นเอาขึ้นอีก
เออ
เอาครึ่งเดียว โอเค
ไป ป๊าป๊าโดดทีมหน่อย
แตกไหมครับผมแตกไหมดูอยู่กำลังดูอยู่
รถค่อนแรงไหมล่ะ แรงเกิน โคตรแรงเลยอะ แรง
ใช่ปะ
ใช่มันแรง
กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย เสียงหายไหมครับผม เสียงหายไหมครับ
เสียงหายหมดวิ่งตาย
เสียงแตกไหมครับเนี่ยเสียงแตกไหม
ไม่รู้น้องพิมไม่ได้ยินเสียง ได้ยินไหม
ได้ยินไหม
ใส่หูฟังดูหน่อยว่าได้เสียงไหม โหล โหลได้เด็ดดี เออได้แล้ว
ได้แล้ว
เออ เอาแหละ เว้ย ชื่อ
ไม่ต้องใส่หูก็ได้มั้ง
สวย เอ๊ะ หูฟังกับป้าหล่นขอโทษ
ขอโทษ
สี่คนไปไหน
คนไปไหน
เอ้ากูมีสี่คนแล้วมันหายไปไหนอ่ะ
หายไปไหนอ่ะ
เอาแล้วหันหน้าอย่างนั้นทำไม มันไม่หันนั่งดีๆ
อี
นั่งดีๆสิครับ
ได้เดี๋ยวพาเก่ง
พาเก่ง
พาไปว่า
เอาละ
มาแล้ว
มาแล้ว
เดี๋ยวกูจะมา
เอามีคนมาซ้อนได้
มีคนมาซ้อนทีมไง มันชอบรถทีมมันก็ขึ้นทีมเลย
ไม่ได้หรอกครับ
ไม่น่าสิเมื่อกี้ ไอ้คนมันชอบทีม
เหรอ
คนมันชอบทีมรถเหล็ก
เหรอ
มันชอบทีม
ทีมเหรอ
มันขึ้นทีมไง
ทีมไง
งั้นจะพาขับ เอได้ได้ ได้
ได้
ได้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 
ได้
ไม่รถนันดานในที่ใจจีฉันดีใจ โอ้ได้จะเสีย เออ นี่ได้ ก็สี แต่ว่าจะได้จีใจดี ดีจะ
เอาละเราจะพักกันแล้วเนาะ
อย่าเพิ่ง
พักกันยัง
ยัง
เราพักกันกินข้าวกัน แล้วค่อยมาเจอกันใหม่นะครับคุณนะครับ
เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่
วันนี้ผมพอแค่นี้ก่อนนะครับบอก
พอแค่นี้เหรอครับ
สวัสดีครับคนเร็ว
สวัสดีครับ ผมไปแล้วก่อนบาย
ทีม X
ทู
อะไร เดี๋ยวปิดเครื่องก่อนสิ
เดี๋ยวน้องพีกินข้าวแล้วเหรอ
เที่ยงแล้ว เดี๋ยวเรากินข้าวก่อน
เออ รอป๊าป๊าก่อนนะ